สวัสดีค่ะ นี่คือแบบประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทยสำหรับเพื่อนของนักศึกษาอุดมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง ของโครงการวิจัยประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์ของเด็กและเยาวชนไทย เมื่ออ่านคำชี้แจงครบถ้วนแล้ว ให้กดตกลงค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลนักศึกษาที่ประเมิน ให้นักศึกษากรอกข้อมูลเพื่อนที่ถูกประเมินให้ครบถ้วนทุกข้อค่ะ ส่วนที่ สอง ข้อมูลพื้นฐานนักศึกษาผู้ตอบแบบสอบถาม ให้นักศึกษากรอกข้อมูลของตนเองให้ครบถ้วนทุกข้อค่ะ ส่วนที่ สาม พฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเพื่อน เพื่อนของนักศึกษามีพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตต่อไปนี้หรือไม่ ให้ตอบคำถามทีละข้อค่ะ เมื่อนักศึกษาได้กรอกข้อมูลและตอบแบบประเมินครบถ้วนแล้ว ให้กดปุ่มส่งแบบสอบถาม และกดปุ่มยืนยันส่งแบบสอบถามอีกครั้ง จากนั้นข้อมูลจะปรากฏคำว่า บันทึกแล้ว เป็นการเสร็จสิ้นการทำแบบสอบถามค่ะ